สบายดีทุกคนมานี้ก็มาพบมาพอคือเก่าเนาะกับสองประธานไก่ซอนกับมันกัอ่ารู้สึกว่าอ่าเงินบาทในชิลงล็องไม่แล้วทุกคนเนาะกับมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่เนาะมาว่าอ่าเงินบาทบริลลงดอกไปแลกเงินดอลลาร์สีได้อยู่33บาทเนาะอันนี้ก็คือเฮาสิมาเฮาสิมาบอกเนาะเฮาบริเปรียบเทียบว่าเงินบาทกับเงินดอลลาร์เนาะฟังให้ดีเดทุกคนเด้อเนาะเฮาเปรียบเทียบว่าเงินบาท มาแลกเงินกีบเนาะได้อยู่ประมาณอา่หน่อยลงนั่นแหละเนาะกะัอยากให้อ่าตั้งใจฟังแน่เนาะเวลาเฮาเวาเนา,า,เทานเนะทุกคนเนาะเออมิน,นีิเัาสิมาอัปเดตอ่าเชนเคยเนาะคนเนาะมันีกอ่าวัตถิหาเดือนสิบเอ็ดแล้วเนาะกะอ่ารู้สึกว่าเหรีเงินกันสิปรับตัวลงเลยเลยเนาะมีโอกาสที่จะอ่าลงประมาณอ่าหกแสน 6แสนกรีบตัวหนึ่งพันบาทมีโอกาสที่จะลงได้เด็กทุกคนเนาะตอนนี้ก็ไก่เสียหอด6แสนแล้วเนาะอ่าเดทเนี่ยทุกได้ได้ฮัลซิมาอัปเดตให้ฟังเด็กทุกคนเด้อก็พอได้มาเบิ่งใหม่เนาะยังมด้กดติดตามอ่าสองปลาไก่ซอนกัฝากทุกคนกดติดตามเด็กทุกคนเด้อเนาะแล้วก็อย่าลืมอขอข้อหนึ่งไลค์อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เด็กทุกคนเนาะกอ่ากดไลค์ให้กำลังใจกันเด้อทุกคนเด้อเนาะมาโมนี้เนาะฮัลซิมาอัปเดตให้ฟังว่า ลงเท่ายมือนี้เนาะสําหรับเงินบาทเนาะปั๊ราคารับซื้อสําหรับมือนีนอ้เนาะยูทีหกร้อยสามสิบหกจุดสี่สิบเก้ากีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ทีหกร้อยสี่สิบเก้าจุดเจาเอสกีบต่อหนึ่งบาทนั่นเองเนาะมือนี้กติดลบอยู่หนึ่งจุดศูนย์แปดนั่นเองเน,ะน,นาะกาลงมาปรับลงมาอีกเนาะเมื่อวานนี้อยู่ที เมื่อวานรับซื้ออยู่ที่ห37.54กีบต่อ1บาทนั่นเองเนาะก็ยังเส้นถ้าเกิดเท่าอยากเอาเงินบาทไปแหลกเป็นเงินกีบเนาะ1,000บาทก็สิแลกได้อยู่ประมาณหกแสน0 0 0 0 0สาม00กนี 6, 6, 36, บนั่นเองต่อ1,000บาทเนาะสำหรับเมื่อนี่เนาะสำหรับอัอตราขายออกเนาะย่างเช่นเทาอยากไ้เงินบาทเนาะเขาต้องใส่เงินกีบอยู่ประมาณ 6,49,000กรี 6, 49, บต่อ1,000บาทนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือ,อาราคาที่จะเข้าจะไปแลกเป็นเงินบาทออกมาเนาะสําสหรับเงินดอลลาร์เนาะมันได้รับสื่ออยู่ที่9,743กรีบต่อ1ดอลลาร์นั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ที่9,949กรีบต่อ1ดอลลาร์นเนาะมันได้ติดลบอยู่ที่30นั่นเองสําหรับเงินดอลลาร์เนาะ อ่าสำหรับเงินยูโรเนาะมณีรับสื่ออยู่ที่2 3 8 1 5กีบต่อ1ยูโรนั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ที่2 4 0 5 4กีบต่อ1ยูโรเนาะมณีก็ติดลบอยู่ที่2 6นั่นเองเนาะอ่าสำหรับเงินยูนเนาะมณีก็ปรับตัวลงมาอีกทุกคนอ่าหนึ่งมณีราคารับสื่อเนาะราคารับสื่ออยู่ที่2 9 0 0 94กีบต่อ1ยวนนั่นเองเนาะราคาขายออกอยู่ที่3า5 4กีบต่อ1ยวนนั่นเองเนาะคกำมรกิะติบลบอยู่ที่11บเปสำหรับเงินยวนเนาะเงิน,ะงนยวนเนี่ลงมาไราอะไรทุกคนเนาะเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ราคารับซื้ออยู่ที่3า0 0ักีบนั่นะเองเนาะมันนี้ลงมาเดืออ่า2,000อ่า994กีบต่อ1ยวนนั่นเองเนาะถือว่าลงมาอีกเนาะอันนี้ก็คือสำหรับ อ่าอัตราแลกเปลี่ยนเงินเนาะสําหรับมือหนีนกกันทูชีหาเดือนสิเอ็ดนั่นเนองเนาะกะเท่ากับมาอัปเดตให้ทุกคนเดืหูกันก่อนอืน่นเท่ากับต้องฝากทุกคนเนาะอ่ากดติดตามสองประธานไกซ้อนใน้ทุกคนเด้อเนาะใดยังไม่กดติดตามถ้าพอได้กดติดตามแล้วก็จะลืมทุกคนเด้อขอคนละหนึ่งไลค์เนาะเพื่อเป็นกําลังใจให้กันนะทุกคนเนาะเออ ก็เจอกันบืนนะทุกคนเด้อ Wonder, ก็มาอัปเดตคือเก่าเนาะพบกันเป็นประจำอ่าสี่โมงถึงห้าโมงนั่นเองเนาะเจอกันคลิปหน้า้อทุกคนเด้อสบายดี